Hello have a nice day ครับผม อย่าเพิ่งทักเรื่องเสื้ออยู่นะผมใส่คลิปเสื้อตัวนี้อัด4คลิปติดกันเลย ดังนั้น อย่าทักนะ เดี๋ยวเขิน โอเค reaction ครับ ตามหน้าปกคลิปเลย Original Soundtrack KinnPorsche The Series ครับผม เพลงนี้เจฟคนร้องหรือคิมน้องคนเล็กของตระกูลหลักของพวกเราครับผม เพลงแค่เธอภาษาอังกฤษคือ Why Don't You Stay ขออธิบายนี้ก่อนละกันเพราะมีคนDM มาทาง Instagram เยอะมากว่าทำไมอยู่ไม่ลง reaction KinnPorsche เอาตรงๆเลย reaction KinnPorsche มี condition หลายอย่างที่ต้องทำ เช่น ต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์คือว่าไงวะจำนวนนาทีที่ต้องทำต้องได้ไม่เกินเท่านี้อะไรหลายๆอย่าง ตอนแรกว่าจะทำเพราะอยากคุยกับทีมที่ตัดต่อแล้วว่าเฮ้ยไงเราทำอันนี้อันนี้กันนะ แต่ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างตอนนี้หยกกลับไปทำงานออฟฟิศค่อนข้างจะ full แล้วทำให้คิวเวลาทำงานอะเวลาอัดมันไม่พอแล้วจะต้องมา cut อะไรหลายๆอย่างอะเป็นเหตุผลที่ต้องตัดใจไม่ทำ reaction ซีรีส์ตัวเต็ม แต่ maybe ว่าใน EP Final ของ KinnPorsche The Series อะครับผม น่าจะทำ reaction ให้ดูกัน แต่ระหว่างทางก็ดูแบบปกติแล้วดู reaction ช่องอื่นไปก่อนแล้วกัน sorry จริงๆ เพราะว่า ต่อให้หยกอัดเสร็จแล้วก็ส่งให้ทีมตัดก็จริง แต่ปัญหาคือหยกไม่มีเวลาอัดแบบ cut reaction นะครับ มันไม่ทันสำหรับเวลาที่หยกมีในช่วงนี้ก็ sorry ละกัน แต่ถ้ามีคลิปไฮไลท์หรือมีคลิปอะไรที่น่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวหยกจะมาทำให้ทุกคนดูใน KinnPorsche The Series เพราะมันสนุกมากอยู่ดูทุกสัปดาห์ตอน on air สดเลยครับผม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือ ที่ไม่ทำ reaction เลยเพราะว่า NC ของเรื่องนี้ค่อนข้างจะรุนแรงคือว่ามันดีสมจริงแหละ มันดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ทุกครั้งที่ทำ reaction อะไรก็ตามมันต้องเซ็นเซอร์ตรงนั้นอีกอ่ะเดี๋ยวก็คุยกับทีมกราฟิกทุกคนที่ตัดต่อให้แล้วอ่ะเขาก็ทำให้ได้แหละ แต่มันติดปัญหาที่หยกนี่แหละ ที่หยกจะต้อง cut ยังไงเพื่อส่งให้เขาในการ edit โอเคเดี๋ยวอธิบายส่วนนี้ไว้ก่อนละกันเพราะมีคน DM เรื่องนี้มาแทบจะทุกครั้งที่มีการ on air สดของ KinnPorsche The Series ว่า รอดูอยู่นะ รอดูอยู่นะทำ on air วันไหนอะไรเงี้ย แล้วบางทีอยู่ไปเห็นใน Instagram หรือว่าได้ตั้ง alert ไว้อะครับ มันก็มาเตือนหลังจากที่ทักมาหลายๆวันพี่หยกก็ไม่ได้ตอบ โอเค ยังไงนอกเรื่องมาเยอะแล้ว ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูกันเลย แต่เจฟร้องเพลงเพราะอยู่เคยดูน้องร้องสด Why do you stay me?
ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกคำคืนผ่านไป วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร เมื่อมีเธอเข้ามา ฉันก็เริ่มเข้าใจ เวลาที่ผ่านมาเพื่อรอเจอเธอใช่ไหม หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป
ภาพโคตรสวยอะเรื่องเนี้ย
หากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไป ถ้าโลกทั้งใบ มันดับสลายลงก็คง
เพราะจัง
ไม่เป็นไร แค่เธอ
จูบแรกนี่โคตรดีเลย
แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป
เพราะจัง อือหือ
นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา
เพราะว่ะ
Why don't you stay? เรื่องราวใน อดีต แผลที่ใครทำไว้ ภาพเหล่านั้นในใจ ค่อยๆลืมเลือนจากไป ขอแค่มีเธออยู่ ข้างกันไม่ไปไหน
เขาจัดแสงสวยด้วยนะ
ให้ลองรักตัวเอง ฉันคิดว่าพอทำไว้ หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป หากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไป
เหมือนเคยฟังที่ไหนวะ
ถ้าโลกทั้งใบ มันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไร
อันนี้ซีนเนี้ยที่เซ็นชื่อให้ ปอร์เช่ครั้งแรก คุณวิกมิสเตอร์คิม
แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา Why don't you stay? I just wanna say แค่มีเธอข้างกัน I won't Be okay ให้ตัวฉันมีเธอเคียงข้าง I just wanna stay แค่มีเธอข้างกัน I will be okay ให้ตัวฉันมีเธอเคียงข้าง so we just stay stay.
Porsche โอเคครับผมจบแล้ว เพราะแล้วหยกรู้สึกว่าเป็น เพลงเนี้ยถ้าฟังดีๆอ่ะเพลงเนี้ยร้องยากมากเว้ย เป็นเพลงที่ร้องยากแต่ฟังให้มันดูง่ายมันเลยโคตรเพราะเลย แสงสวยมากแล้วก็การตัดไปตัดมากับ dialogue กับเนื้อเพลงกับซีนในซีรีส์ทั้งที่เราเคยเห็นและไม่เคยเห็นมันทำให้ดูอินแล้วก็ดี เจฟร้องเพลงเพราะมากเลยนะโยเคยดูไลฟ์ แล้วก็เคยฟังสด แต่ไม่ใช่เพลงนี้นะเขาเก่งนะก็โคตรดีเลย แล้วก็นอกเรื่องนิดนึงในเรื่องอ่ะเจฟคือ คิมน้องชายคนเล็กสุดของตระกูลหลัก เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบทบาทเขาแค่ไหนแต่รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็น key man คนหนึ่งของเรื่อง โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีอัดคลิปยาวอีกคลิปหนึ่งที่ยาวชั่วโมงเลยดังนั้นเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย take care ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ Love you ครับ